นี่เป็นการทำอะไรลับหลังแบบชัดเจนนะ คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วไหม มันถึงได้มีการจบของความสัมพันธ์ และคุณถึงได้บล็อกคนคนนี้ เพราะคุณอาจจะรู้ รู้ธาตุแท้เขาณวันที่คุณบล็อกนั่นแหละ flexible เห็นไหม ก็คือปลดปล่อยตัวเองยืดหยุ่นนะคะ อย่าไปซีเรียส ถ้าคุณยังไม่ได้เสียอะไรในความสัมพันธ์นี้ ก็ไปต่อ move ไปข้างหน้านะคะ go on นะคะ เนี่ย between world คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณมีเซนส์ มีทรายอะไรบางอย่าง คุณอาจจะติดต่อกับโลก อีกโลกหนึ่งอะที่ที่คนอื่นเขา เขาสัมผัสไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับคุณ หรือใครก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันทำไมแปลกๆ ไอ้นี่มันไม่เหมือนคนปกติทั่วไป มันผุบผุบโผล่โผล่ มันหายหาย มันมามา มันแบบ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุย เดี๋ยวอารมณ์ของมันแบบยังไง คุณจะรู้ได้เลยว่าคนคนนี้ผิด คนคนไหนก็ตามที่มาดีลกับเราแล้วมันผิดปกตินะคะ โดยที่เขาไม่ได้ยุ่งงานนะ ชีวิตส่วนตัวไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น คนคนนี้อาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งคุณอาจจะเซนส์ได้ คนที่มาเลือกกองที่สองอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีสัมผัสที่หกนะคะ บอกเลย คุณอาจจะ มีความรู้ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่มี ทางด้านจิตวิญญาณน่ะ นะคะ มีทรายบางอย่าง เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณอาจจะร่ำรวยก็ได้ หรือว่าถ้าคุณเดินไปเจอคนอื่นที่ดีที่ไม่ใช่คนคนนี้ ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย คุณจะพบกับความ abundance ความสมบูรณ์ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่โสดแล้วรวย คุณอาจจะเป็นผู้ชายที่โสดแล้วรวย หรือผู้หญิงที่โสดสวยและรวยมากก็ได้ เพราะฉะนั้นตัดพวกคนพวกนี้ไป พวกนี้เหมือนตัวถ่วงในชีวิต พวกนี้เหมือนแบบ เอ่อ บางคนเนี่ยเป็นถึงขั้นว่าเป็นตัวที่ฉุดรั้ง คุณให้ก้าวไปเจอสิ่งที่ดีในชีวิต หรือเป็นคนฉุดคุณลงไปอยู่ในขุมนรก นะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะคุณอาจจะไปหลงคิดว่าเขาเป็นเทพบุตร แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นซาตานก็ได้ ที่แฝงมาในร่างของมนุษย์ก็ได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองให้ดีไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามนะคะ กองที่สองก็เป็นประมาณนี้ สาเหตุที่คุณเลิกคุยกันก็อีตานี่มันเจ้าชู้นะ คุณเลยต้องเลิกคุยกับมันนะคะ กองที่สามนะคะ สำหรับคนที่เลือกเด็กนี้นะคะ The Light Vision Tarot มาดูกัน ขอ หมอล้างไพ่นิดนึง บางทีเราเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแปะที่หน้าผากนะคะ เราทุกคนต่างต้องเรียนรู้กับคนพวกนี้มาครึ่งค่อนชีวิตก็มี บางคนก็โชคดีไม่ค่อยเจอ บางคนก็เจอตลอด บางคนก็เจอแล้วก็ เอ่อ ออกมาได้ทัน ออกมาได้ไวนะคะ มันก็แล้วแต่แต่ละคนนะ ถ้าเจอแล้วต้องหลีกไกลๆเลยคนพวกนี้ พวก player นะคะ พวก player play game เสียเวลานะคะ เสียเวลาสู้คุณแบบว่า ถ้าพูดแบบหยาบๆเลยอะ แบบว่า เป็นแตงเฉาตายคนเดียวยังจะดีกว่าไปดิวกับคนพวกนี้อะนะคะ มันไม่ทำให้จิตใจคุณสดใสหรือมีความสุขชีวิตมันมีแต่จะแบบ ชีวิตมันมีแต่จะขุ่นมัวนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วมัน หรือเป็นคนที่แบบมักมากในกามอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ก็แก้ไม่หายนะคะ คบไปนี่หนักใจนะคะ แฟนเราไปเป็นแฟนใครก็ไม่รู้อะนะ ขยะแขยงแค่พูดแล้วก็ขยะแขยงนะอ่ะนะคะกองที่สามมาดูว่าพลังงานของคุณที่มาดูไพ่หรือว่าคนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเขาเป็นธาตุอะไรบ้าง ธาตุน้ำออกมาแล้วหนึ่ง ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำซ้ำขอใบหนึ่งเนาะ ธาตุดิน ดินน้ำนะ ยังไงก็ซ้ำอยู่ดี สองพลังงานโดดเด่นนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มาดูสตอรี่เรื่องราวของคุณว่าทำไมคุณถึงเลิกคุยกัน มีสาเหตุอะไรนะคะ Seven of Wands อืม อือหือ คุณดิวกับชาวราศีมังกรหรือเปล่า หรือไม่ก็ชาวธาตุไฟนะ คนอีโก้สูงสูง คนโลกส่วนตัวสูง คนที่คุณเข้าถึงเขายากๆอ่ะ เขาเป็นคนที่บ้า <laughs> จะบอกว่าไง บ้าการอยู่กับตัวเองอ่ะ คือลุ่มหลงเสพติดความอยู่กับตัวเอง อยู่กับเหมือนเป็นคนที่ชอบทำอะไร ที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะ สมมติว่าถ้าเขาเป็นคนบ้า บ้างาน พอว่างจากงานเขาอาจจะไปเล่นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาจะเสพติดตัวเองอะ หรือลุ่มหลงอะไรสักอย่างที่มัน เนี่ย มันมี Seven of Wands คือแบบเจ็ดไม้เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า คุณรู้สึกว่าเขาเขาสร้างกำแพงบางอย่างนะ ให้คุณ เหมือนเขาขีดเส้นมาว่า คุณคุยกับเขาแล้วเขาให้คุณแบบเข้ามาได้แค่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณก็ลุ่มหลงเขานะ คุณดูดูแล้วแบบมีพลังงานเดวิลด้วย แบบเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ บุคลิกหน้าตาเขาอาจจะดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ ดูแบบ คุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าที่คุณเป็นรูปลุ่มหลงคนคนนี้นะ แล้วมาถามไพ่เนี่ย เหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบชอบผู้ชายที่บุคลิกแบบสุขุมหรือเปล่า แล้วก็ดูแบบดูอบอุ่น ดูเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วคนคนนี้มันแบบว่า ลุกกันได้ตามนั้นเลยนะ ข้างนอกอะนะ แต่ภายในคือเขามีเรื่องที่แบบว่า มันอยู่ด้วยแล้วมันอึดอัดนะ มีความรู้สึกว่าพูดคุยอะไรมันไม่เป็นธรรมชาตินะคะ มีความรู้สึกว่า คือโค้ชมองว่าไพ่ใบคือกองที่สามเหมือนกับคุณดีลกับคนยากอะ คนที่ค่อนข้างฉลาด แต่ว่าเขายากในการใช้ชีวิตนะ เขาเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เนี่ย Six of Pentacles เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเลิกคุยกันเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายที่ให้ หรือประคองความรักความสัมพันธ์ กับคนคนนี้ อยู่แค่ฝ่ายเดียวนะ Six of Pentacles เห็นไหม คือเหมือนกับอีตาเนียไม่ทำอะไรเลยนะ อยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วรอให้คุณนะป้อน ถ้าเหมือนเป็น อืม ถ้าเหมือนเป็น เป็นเด็กน้อยก็เหมือนว่าเขาอะรอให้คุณป้อน ข้อมูลอะ <laughs> ป้อนทุกๆอย่างให้คุณดำเนินการ ให้คุณเป็นคนที่วิ่งตามความสัมพันธ์ เป็นคุณ เป็นคนที่ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ และทำให้คุณอะ เอ่อ เขาเรียกอะไร action อยู่ฝ่ายเดียว เออ มันเป็นพลังงานของการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว Six of Pentacles นะคะ Seven of Chalice เจ็ดถ้วย แถมมีตัวเลือกอีกนะ นอกจากโลกส่วนตัวสูงไม่พอยังชอบคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ใช่ ถ้าเขาไม่ใช่คนแบบนี้ ก็แสดงว่าเขากำลังไปเสพติดลุ่มหลง ตัวเลือกที่เข้ามาในชีวิต ถ้าไม่ใช่ตัวเลือกทางด้านเป็นคนก็เกี่ยวกับ การเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์ในหัวนะที่เยอะมากเกินไปกำลังจะทำตามความฝันของตัวเอง อยากทำความฝันที่ของตัวเองนะคะอยู่ในหัวเนี่ยเต็มเลยอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำก็เลยไปโฟกัสเรื่องนี้แล้วอยู่ๆก็วันดีคืนดีก็ปิดกั้นคุณนะคะเพื่อไปทำความฝันของเขาเองให้สำเร็จ เออแล้วก็ไม่ได้บอกได้กล่าวอะไร นะ แล้วปล่อยให้คุณยืนงงอยู่ในดงตาลต่อไป แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าที่จะ จับต้องได้ไม่น่าที่จะ สานสัมพันธ์ต่อไปได้เพราะว่าถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความสัมพันธ์คุณจำไว้เลยนะความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องมีการ